นี่คือวิธีหนึ่งเขาเอ,อวิธีหุงเขาที่ติดต้องของเผาตะเลียงและนี่ก็คือแมกพันยงามกระตุนให้ดอนจากนั้นก็เอาจักรไกวามาเห็ดแล้วก็กูร์วร์วรไปกลรมา จนกว่าเขาหอนจากนั้นก็สดน้ำมันอ,มอร่อยอร่อยแต่นี่ก็คือคุกสร้างขึ้นเมื่อปี1986 และนี่ก็คือนางแกลูกหนึ่งแล้วอีกห้าหนที่ทำการปงรอติดตามและแล้วก็หอดเวลาปงทำการยัดดักส่องนาทีโอ้ยควันมาแห้งว้ย หลักแล้วหน้าตามก็เป็นแบบนี้ทำให้อร่อยได้ตัวนี้นำไปกินได้เนื้อปรักษาโรคเบาหวานโรคกระเพาะไข่ลังดีประดงก็ ต่างทรงนำนี่คือที่การเมยร์ที่ถือ้องและก็สามารถดำลุงเลือดได้